สวัสดีครับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการเงินและการคลัง การเงินการคลังคืออะไรคือการบริหารจัดการเงินตราสินทรัพย์ และสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจ ทั้งในระดับบุคคลธุรกิจ และรัฐบาล โดยเน้นเรื่องการจัดหาการหมุนเวียนการลงทุน และการบริหารความเสี่ยงขณะที่การคลังสาธารณะ คือการจัดการด้านรายได้รายจ่ายหนี้สินของรัฐบาลผ่านเครื่องมือเช่นภาษีการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ รักษาเสถียรภาพและกระจายรายได้ การคลังคืออะไรคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเกี่ยวกับการบริหารจัดการรายรับ ภาษีอากร รายจ่าย งบประมาณแผ่นดิน และหนี้สาธารณะเพื่อเป้าหมาย ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการจ้างงานและการกระจายรายได้ สถาบันทางการเงินคืออะไร สถาบันทางการเงินคือองค์กร หรือหน่วยงานธุรกิจที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางทางการเงิน Financial Intermediary ระหว่างผู้ที่มีเงินออม ผู้ฝาก และผู้ที่ต้องการเงินทุน ผู้กู้ เพื่อลงทุน หรือบริโภคโดยระดมเงินฝากปล่อยสินเชื่อให้บริการชำระเงินและบริหารจัดการสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจ การคลังคืออะไรคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเกี่ยวกับการบริหารจัดการรายรับ ภาษีอากร รายจ่าย งบประมาณแผ่นดิน และหนี้สาธารณะเพื่อเป้าหมาย ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการจ้างงานและการกระจายรายได้ นโยบายการเงินและการคลังในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศคืออะไรนโยบายการเงิน โดยธนาคารกลาง และการคลัง โดยรัฐบาล เป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเศรษฐกิจมหภาคเพื่อรักษาเสถียรภาพควบคุมเงินเฟ้อ และกระตุ้นการเติบโต โดยการเงินเน้นปรับดอกเบี้ยและปริมาณเงินส่วนการคลังเน้นปรับภาษี และการใช้จ่ายภาครัฐ เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจทั้งภาวะถดถอย และร้อนแรงเกินไป